นี่ไง เห็ดผึ้ง สวยได้เพื่อน นี่ ว้า นอนจ้อแล้ว ไหนอะ
อยู่ตรงนั้นแหละ เดินเข้าไปอีก
ไหนอะ อุ้ย เจอแล้ว เห็นแล้ว ดอกยังใหญ่ จะได้ไหมฮะ
จะได้ไหมฮะ หาเพื่อนบ้านมัน เดี๋ยวไปตรงนั้น
เหยียบหัวเรานะ
อืมเห็นของเรา
เดี๋ยวเรา
ที่จริงมันมีเห็ดเหลืองนะ
ขาน้อยจัง อ่ะเก็บขาน้อยจัง ไม่ได้เอาบอกมาเหรอ
น้อย เอา โอ้ย ดูกัน อืม ได้แต่ขามันแน่
ขา
ขามันก็จะได้ไหม ไม่ได้
โอ้โห
อืมได้เดี๋ยวเอา
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ลงรถมาแล้วก็เจอ วันนี้เราเข้าป่าเห็ด ตั้งกล้องเลยดีกัน โอ้เฮ้ เฮ้ ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว โพงเลย มันไปหมดแล้ว โอ้โห มันกินแบบ ทะลุหมวกเลยอ้อย เธอจะกินอะไรขนาดนั้นเธอ เธอไม่แบ่งให้ฉันเลย อะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
กำลังพูดพูดอยู่ อือหือ
แน่นไหม
ดูดู ก็แน่นอยู่นะ
สวยนะ
อืมสวยเหมือนคนเก็บ แล้วตะกร้าเพื่อนมานะ สิไม่มีเออเอาให้
โอ้โหหมานสุดข้างทางนี่แหละ อะไร
เตะเล่นมีปัญหาไหม
โอ้โห
เอาเห็ดเที่ยงกันนะ
เน่า น่ารักอยู่นะอ้อยมันน่าดอกหนึ่ง
น่ารักอ่ะ
เออ สวย
ไม่ต้องถ่ายหรอก
เออใช่
เออใช่ป่ะ
ก็นี่ไง
เออ มันเหลืองแบบเหมือนจะไม่ใช่ไงมีรถเข้าไป
เอามือถือแกมาด้วยดิ โอ้ย หน้ารถมาจอดเนาะ จะได้ไม่ต้องเดินไกล
ไม่เป็นไรหรอกออกกำลังกาย
บ่
โอ้โห อืม
ให้
อือหือ
สวยมากเลยอ่ะ
อืมแต่อันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่
ขา สวย
ขาก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแก ไม่แน่ใจไง
อืม
โอ้โห เราต้องตีแบบนี้เหรอเพื่อน
ใช่ไอปลาไงสูตรไอปลาเขา
โอ้
โอ้สวยสวยมากเลยอ่ะ
สวยอ่ะ อืม เอาแบบไหน
ไปมา
เอาไปรายวัน
ลอง ลองเอามีด ลองเอามีดเราเนี่ยเร็วอ้อย
เอามาเอามา
เดี๋ยวดิไม่มีมือถือ <laughs>
มือถือสองเครื่องบอกไม่มีมือถือ จะเอากี่เครื่องดีวะเพื่อนฉันเนี่ย
งบ งบเนาะ
อืมโอ้ยสวยสวยสวย มา
เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน
สองดอกมา
ไหน
อย่าเหยียบนะ
อุ้ยสองดอกเนี่ย
อย่าเหยียบนะเพื่อนดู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 
เหยียบหัวไว้ลอง
โอ้โหน่ารัก
สวยอ่ะ
น่ารักเหมือนเราเลย
อืมงานเหมา แล้วว่ามันคมกว่ามีดอันนั้นอ่ะ
มันก็คมกว่าอยู่แล้ว
สองคม
อืมโอ้กำลังขึ้นเลยอ่ะ ไม่ผิดหวัง
โอ้ยสวยอ่ะ ขา
คมมากก็กลัวไงกลัวนิ้วขาด
กดนิ้วค่ะ
ทำงานไม่ได้ ก็อุ้ยเห็นไหม กว่าจะจูนได้นะเพื่อนใช่แต่ว่ามันจะแก่แล้วไง
แก่แล้วไง
แก่แล้วไง
เอาขามันนี่แกง
แก่แล้วไงอ่ะแก่ไม่ใช่ขาลาย
อะไรล่ะ ตายที่ไหน อือหือ ปาดไม่เป็นเลยไหม มันเหิน
ไหนอะ ได้ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ได้
ฮะเหมือนจะไม่ได้เลย
ดูก่อน
ขาสั้น
สั้นมันคนโอ้โหมันกินขาแก ดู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 จะให้ดู
โอ้ พุง
กิน
ข้างใน
กินจนพุงกลาง
แมงอะไรอ่ะ
โอ้โหเสียดายมากได้แต่ดอก
แมงอะไร
ไม่รู้แมงอะไร ได้แล้วเพื่อนก็จะมาแล้วนะ สวยมาก
สวย
สวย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 นี่ให้ตัดแบบนี้
ตัดอยู่ในดินนั่นนะ
อุ้ยมันคมเกินแล้วมันกินไปเยอะ ไม่ไหว
มันเหิน ไม่อ้อยมันมันตัด มันต้องใช้แรงมาก แก่แล้วไง โอ้แก่แล้วไง ได้ขา หมานชุดก็ขางทางเลยจ้า ว้าย จะชนเรา ขับรถจะชนเราเนี่ย อือหือ หมาน ขา
ขา
ไปหมดแล้วมั้ง
ก็ได้อยู่นะ สีขาวเรามันจะคมกว่านี้ แต่ดอกเนี่ยมันจะไม่ได้ แกไม่เจอเหรอ
ไม่ได้เดิน
เอ้าลืมที่นั่ง
อืม
อือหือ
อืม
แก่แล้วไงอ่ะ
แก่แล้วก็แก่เลย
แก่มากเลยอ่ะ นั่นไม่เอายึดโทรศัพท์ไป <laughs> อย่าเหยียบนะเพื่อนนะ
จะเอาเห็ดอะไรดี
โอ้ตาย เจ้าเห็ดอะไรดีเห็ดเหลืองเห็ดผึ้งดี
อืม
โอ
อืม้
อือหือ
รับเลย
อือหือ สวยมาก อือหือ อือหืออะไรเนี่ย
อืม
โอ้โหแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโม
โอ้
อืม
โอ้โห
เขาจะมาทางนี้นะ เสียงมาทางนี้นะ
เสียงมาทางนี้
อืม
ก็ตามหาไปไม่เจอไง เหมือนมิกามิกาอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ชื่อผู้หญิงอะ มีราหรือมิกา เอาใส่ไหนดี
ผึ้งเหรอ
อืม
โอ้ย
ผึ้งผึ้งหวาน
คนละผึ้ง คนละผึ้ง
ไม่ใช่ผึ้งแดงแต่ว่านี่ก็ผึ้งเหมือนกัน
อืม
ผึ้งเห็ดผึ้งหวานนะเนี่ย อือหือ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ วิธีเช็คแตงโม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 โอ้
แตงโม
โหโอเคนะเพื่อน
ไม่แก่หน่อย
ไม่แก่ แก่แล้วไง
คนเก็บแก่
ยัง เดี๋ยวดู
สองดอกเลยเหรอ
ได้ไหม
บานรอแกนะ
แก่แล้วไง
โอ้
ได้ไหม
<laughs> ขา ข้างนอกสดใสดูมือ
สุขใจแต่ข้างในเป็น
ขา ไม่ได้
ขาก็ไม่ได้
อืม
ขาก็ไม่ได้
อืม
<laughs> เสียใจ
อืม ขาใหญ่มาก แต่ หนอนกิน อืม พุง อันนั้นเจาะแล้วน่ะ เสียนเดินมาครับ
จอมยุทธเด้
บอกเอามือถือมา
เห็นตั้งกล้องเนาะ
<laughs>
จอมยุทธก็บังหน้าสิ
โอ้โห แตงโม สวยนะ
สวยมาก มากถึงมากที่สุดอือหือ ยังหวานเลยนะเนี่ย อือหือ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 อืมโอเค
โอ้เห็นแต่หัวมันก็ไม่เห็นเนาะโอ้
อุ้ยจับสิบอกว่าเซียนเด็กนี่คือจอมยุทธเด้โอ้ยเดี๋ยว อันนี้มันจะออกยากเอามันออกก่อน นี่ โอ้โห
ได้อย่างนี้สักกลุ่มหนึ่งนะ
จ้า จะกลุ่มมาสั้น อือหือหายาก
หายากไปเนี่ยแห้งแห้ง ไม่ต้องรีบวิ่งนะสะดุดไม่ต้องล้ม เนี่ย สวยมากเลย ดอกน้อย ตะมุตะมิ
ส่งรูปยังมาอีกเนาะ
นี่คือจอมยุทธเด้ นี่คือจอมยุทธเด้
จอดยุทธเด้นี่ อือหือ อันนี้มัน ขามันเหี้ยน
ขาขาคนเดิน เป็นขาคนเห็นนั่นแหละ
ถือว่าทันเด้ โอเค อือหือขามันเหี้ยน
เหมือนคนเก็บเลย
เหมือนคนถ่ายเลย
สูงก็ไม่ไกลกันหรอกนะ
อืมเหมือนคนถ่ายเลย อุ้ยตุมุตุมิ
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม ขาไม่ได้เพื่อน
เหรอ
อืม
นิ่ม ว้าย
นี่ขาไม่ได้ดอกก็ไม่ได้
ไม่เอา ไม่นอนกินเถอะเธอ
โอ้โหเดี๋ยวอย่าเห็นกลางแล้วนะ
โอ้โห
ยังจะห่วง
ห่วงอีก
มันยังจะห่วง
ไอเห็ดมันปูโอ้ตรงนู้นเห็ดมันปู
ไหน ที่เราเก็บ
ที่เห็น ฝั่งน่ะ เต็กหมู
อือหือ ได้อย่างเงี้ยก็โอเคเห็นไหมเนี่ย
หลังเริ่มหนักขึ้น <laughs>
เรื่องเธอ
โอ้โหแก่แล้วไงอ่ะ แก่แล้ว แล้วเราก็เจอ เพื่อนเจอดอกสวย แต่เพื่อนเก็บเอง เห็ดไทย เห็ดไทยไม่รู้ สวยมาก อย่าพึ่ง อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เปิดกล้องที่ไหนแล้วเนี่ย
อืม
เธอมันลาแล้วเธอ
มันไม่ได้ลา แค่นอนกินขามัน
แล้วสวยเลือกได้ไม่ใช่เหรอ
อืมตอนนี้ยังเลือกไม่ได้ อืม สวยแค่นี้แหละ
มันจะพึ่งหัวแดงแล้วก็อ่าน อือหือ ไม่ได้
อือหือ อือหือสวยอยู่นะเพื่อนเห็นไหม ขาวโบ๊ะเหมือนหน้าเราเลย
หัวแบ่ง
หัวแบ่งนะ อืมมันก็ต้องมีแบ่ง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 บ้างแหละเธอ
ดูหัวมันเองแบ่ง
อืมรู้แล้ว อะไรไต่หัวเนี่ย อืมดูดอกข้างๆกันเนี่ยนะคะ โอ้โหขาขาขาวขาขาวมัน
หูขา
มันไต่หัวเราอะ
<laughs>
<laughs> สัตว์ประหลาดไต่หัว อุ้ยไต่ใหญ่เลย
งานเหมาเหมาเหมา
อืม
เหมาเหมาเหมา
มีดมันไม่ค่อยคม
เอามีดเราไหมกิน
ไม่
กินลึก
มันกินเหลือเกินจะได้ของ เสร็จแล้วงานหมอ
ได้อยู่นะ ขา ใหญ่ๆ
ฟังเสียงใครวะ
เสียงรถปิดรถ อ่ะ เสียงปิดรถ
เอาอะไร
เสียงปิดรถ
รู้แล้วว่าแกบอกเอาอะไร
เอานี้ เพื่อนเราเจอแล้วดอกหนึ่ง หัวแหว่ง <laughs> หัวแหว่ง ขาสวยนะ
อืม สวยเหมือนใคร
สวยเหมือนเรา
จริงเหรอ
จริง มันออกมา
ใจเย็นๆนั่ง ปุ๊บ
ให้ไว
เหนื่อยยัง อือหือสวยอ่ะ อือหือกระเด็นกระดอน
สองฝ่ายเองทำเป็นเหนื่อย สนามบินยังไม่ได้ไปเลย
อืม
โอ้ยอย่าโกย เออ
โอ้โห โอ้โหแฝด
แฝดเหรออุ้ยสวยอ่ะ
อืม แฝด
อุ้ย
ก็บอกแล้วว่าเหมือนเหมือนจะแฝด วันนี้วันอะไร
อังคาร
อังคาร เดี๋ยวอบให้หมดเลย
แตงโม <laughs> ขาหายเลย
ขาหาย ดูขามันก่อนสำรวจขานี่ไม่ได้
เห็นยัง
เดี๋ยวสิ กล้องยังไม่มา
ว้าวสวย
อือหือสวยอ่ะ
กำลังกระเพาะ
ได้อย่างเงี้ยแบบโอ้สุดยอดอื้อ
สีเหยียด รู้จักไหมสีเหยียด
อืม ค่ะ อืม โอ้โห
ขาหัก
โอ้โหขาได้ขาได้ ขาได้ดูนะเออขานั่นเปียกถึงจะแก่เห็นไหม ขายังอ่อน
สามรสแล้วไงเพื่อนสามรส
<laughs> ดอกเดียวสามรสนี่นะ
สิบรสก็ได้
เอาสิบรสไปก่อนนี่ได้แล้ว
อืม
เลือกสวนออกนะจ๊ะเนี่ยเพื่อน
เห็ดผึ้งหวาน
เลือกก่อนสิ
เยอะๆทั้งนั้นเลยจ้าแต่ไม่สวยเท่าไหร่ บ๊ายบายแล้วนะจ้าบ๊ายบาย
จะบ๊ายบายไปไหนนะจ๊ะ